สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลจ้า เดอะนิด Cafe ศีขรภูมิ ศีขรภูมินะคะ มีให้กินหลากหลายนะคะ เอฟ ซี มีของกินเยอะเพียบเลยนะ เดอะนิด Cafe นะคะ เอฟ ซี นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็พามา นี่บรรยากาศสวยงามมากเลยแต่ไม่มีใครถ่าย ยายลืมเอากล้องหน้า <laughs> ลายยายเอาเครื่องผิดนะคะ เอฟ ซี เลยไม่ได้กล้องหน้าเลย ว่าจะถ่ายให้วิวสวยๆหน่อยเลยไม่ได้เลย เอฟ ซี เอ้ย เดอะนิด Cafe นะคะ อยู่ศรีขอรภูมินะคะ ทางเส้นไปสังขะนะเอ้ย ไม่ขอโทษ เส้นไปสุรินทร์ <laughs> ศรีสะเกษอุบลนะคะ เดอะนิด Cafe นะคะ โอ้ยจังเลยเนาะ บรรยากาศก็สวยๆนะคะ เอฟ ซี แต่โอ้ฝนก็ตกนี่เห็นไหม เอฟ ซี ที่นั่งเยอะแยะเลยนะคะ สบายสบายนะคะ มี มีแบบ อุ้ยฝนตกนะ เอฟ ซี มีที่นั่งเยอะเลยนะ สวยเนาะน้ำตกสีสวยนะคะ เอฟ ซี นะคะ เดอะดิส Cafe นะคะ อยู่ศรีขอรภูมินะคะ บรรยากาศสวยสวยแต่ยายลืมเอากล้องกล้องหน้านะ เอฟ ซี เอากล้องผิดอันนะคะ เอากล้องผิดอันเด้อ เลยไม่เห็นตัวเองเท่าไหร่นะ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ อยู่เดอะดิส กาแฟนะคะ เดอะดิส เดอะดิส Cafe นะคะ เอฟ ซี จ๋า บรรยากาศสวยมาก อยู่นี่ถนนใหญ่รถวิ่งไปสุรินทร์นะคะ ไปศรีสะเกษก็ได้อุบลก็ได้นะคะ บรรยากาศสวยค่ะ แต่ฝนมันตก ฝนมันตกก็เลย ไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนให้ดูนะคะ เอ๊ะกระบองเพชรนี้รู้สึกว่าเคยเห็นเขารีวิวทานได้นะคะ เอฟ ซี เนี่ย อันเนี้ยกระบองเพชรนี้น่าจะทานได้นะ ยายเคยเห็นเขากินเนี่ย เนี่ยเอาเอาใบมันเนี่ยน่ะ ใบมันน่ะไปทานได้ เปรี้ยวๆ มันจะออกเปรี้ยวๆ จิ้มน้ำพริกเกลือนะคะ ตรงนู้นก็เป็นรูปหัวใจนะ เอฟ ซี แต่มันฝนตกทางเข้าอะนะ ยายก็จอดรถไว้ตรงนู้นเลยนะคะ ฝนมันตกยายก็เลยออกไปถ่ายข้างนอกไม่ได้ รถจะวิ่งเห็นไหมเข้าเมืองนะคะ ปลาก็จะเยอะมากนะ เอฟ ซี บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ เดอะริสอ่า เดอะริส Cafe นะคะ ศรีขอรภูมินะคะ สวยค่ะ น้ำตกก็มีสองที่น้ำก็หยดใส่หัวยายด้วย เอฟ ซี ไอ้ฝนก็ตกหนึ่งบรรยากาศสวยงามนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะทานได้นะคะร่มเย็นนะคะ แต่วันนี้ฝนตกก็จะได้ถ่ายวิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะฝนมันตก ที่นั่งก็มีให้นั่งเยอะแยะเลยนะคะ แต่บังเอิญยายนี่สังเกตดูนะคะ เขาเอาพัดลมนะคะนี่มาทำเออ ที่บ้านยายก็พังหลายตัวเนาะเอามาทำอย่างนี้ก็ได้เนาะเอาพัดลมมาทำนั่นเนี่ย พัดลมที่มันพังแล้วนะคะ แล้วก็มีอะไรนะตะกร้าเนี่ย เออ พัดลมมีแต่พัดลมทั้งนั้นเลย อันนู้นก็พัดลมนะคะ เออ รู้จักเอามาดัดแปลงนะคะ เอฟ ซี มาดัดแปลงก็สวยงามเหมือนกันนะคะ สะอาดสะอาดตรงนี้ก็ทางขึ้นได้นะคะ เอฟ ซี ทางขึ้น อืม เดอะ Niche Cafe นะคะศีขรภูมิ ฝนมันบ่ทันหยุดตกเลยฝนมันยังตกอยู่ เอฟ ซี เอ้ย โอ้ยหัวเปียก หัวเปียก ตอนนี้รถก็มาเยอะแล้วนะคะ หัวเปียก หัวเปียก ทางเข้า ลงทุนถ่ายตากฝนโอ้บ่เอาแล้วเด้อฝนตกพี่น้อง ฝนตก ยายว่าจะมาถ่ายให้ดูหน่อยฝนมันตก ฝนมันตกก็เลยไม่เอาแล้ว หัวเปียกเบิดแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ คนมาเยอะแล้วนะคะ เอฟ ซี พรุ่งนี้ก็ไปสุรินทร์อีกนะ พรุ่งนี้ก็ไปสุรินทร์ ตอนนี้ยายก็สั่งกาแฟไว้แล้วนะคะ ก็กิน อยู่แต่ที่นี่มัน มันอะไรนะ ยายก็วางไว้ข้างข้างใน ออกมาถ่ายคลิปข้างนอก อันนี้ก็นั่งได้นะ เอฟ ซี นั่งได้ แต่ยายกลัวงูมันเข้าไปขดตอนนี้ นั่งได้นะคะ ต้องเช็คดูดีๆนะกลัวกลัวกลัวสัตว์เลื้อยคลานมันไปมุดอยู่ข้างในอ่ะ อ่าปลาคาร์ฟเขาก็เยอะมากเลยนะคะปลาคาร์ฟ เขาจะมีนี่ข้างล่างเป็นกระจกมีปลาอยู่ข้างล่างนะคะนี่มีปลาเห็นไหม มีปลาอยู่ใต้กระจกอยู่ข้างล่างเนี่ยปลาเยอะเลยนะคะ มันเป็นกระจกทางเดินนะคะแต่ยายไม่ไม่เดินนะยายกลัว <laughs> เอฟ ซี ทางนี้ก็เป็นน้ำตกเล็กๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ บรรยากาศสวยงามนะคะ เพื่อนๆก็มาแล้วนะคะมาหลายคนแล้วนะคะ บรรยากาศสวยงามมาก เดี๋ยวยายจะไปเดินให้ดูเด้อ เอฟ ซี อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวยายจะไปเดินบันไดมาให้ดู นี่นะคะ อ้วน ยายอ้วนมากเลยตอนนี้ เอฟ ซี ยายอ้วนมากเลยตอนนี้นะคะอ้วนแบบสุดๆเลยนะคะ อ้วนมากเดี๋ยวยายจะไปเดินใหม่ สวัสดีทุกคนนะคะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ พามาเดินที่ Cafe นะคะเดินที่ Cafe นะคะ เอฟ ซี นะคะ ศีขรภูมินะคะเดนิ Cafe นะคะ เอฟ ซี จ๋านี่นะคะประตูทางเข้าได้หลายทางเลยนะคะอยู่จังหวัดสุรินทร์อำเภอศีขรภูมินะคะ บรรยากาศสวยงามนะคะทุ่งนา ตรงนู้นก็จะเป็นทางไปเข้าเมืองนะคะเข้าเมืองสุรินทร์นะคะ บรรยากาศสวยมากแต่มันออกไปถ่ายให้ดูเยอะๆไม่ได้ฝนมันตกนะคะ เอฟ ซี จ๋าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ ทุกไลค์นะคะอยู่กับสมร ชาแนลจ้า บรรยากาศสวยงามเพื่อนๆก็มาเยอะแล้วนะคะ มากันเยอะแล้วนะคะ